มาช่วยงานอาจารย์ได้เพราะว่า ก้าวไปอย่างรวดเร็วดีเหมือนกันว่าเราก็เป็นสื่อของแพทย์ธรรมส่วนหนึ่งแต่ผมยังเป็นเด็กใหม่แค่นั้นเองครับกำลังเรียนรู้กับผู้รุ่นทุนอยู่ครับ คิดว่าจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราก็ตั้ง
วันนะแล้วช่วงสุดท้ายก็ พบกันอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณครับพัฒจีครับ ส่วนใหญ่จะต้องคอมเป็นหลักครับ
สี่ช่วง ก็ประมาณ
ถ้าคอมเป็นหลักแล้วจะทำได้ครับ
ครับผม จะเป็นประมาณนี้
ขอโอกาสค่ะ Android ทำได้ไหมคะ
ตรง
Android
อันนี้ทำอะไรอยู่คะพี่ดาว
ก็ทำได้ครับแต่ต้องเป็น
ได้สอยตอกไว้
บางยี่ห้อแค่นั้นเองครับ
มัดเอาไว้มัดเป็นกำๆนะคะ
จะทำได้ครับ
อ๋อ
ไม่ให้เขากระจายแล้วมันจะได้หยิบใส่ง่ายค่ะ
หัวเว่ย นี่ผมยังไม่เคยนะครับ ยังไม่ได้ครับ
ถ้ากองไว้อย่างนี้มันจะหยิบใส่ยากอะค่ะ
มันต้องเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นเก่าทำไม่ได้ครับ
อืม
ครับ ครับผมยังต้องลงทุนซื้อคอมมาเลยครับ <laughs> ลงทุนซื้อคอมมา 20,000 กว่าบาทเลยครับที่มาช่วยงาน
จะมัดที่กำเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
นี้ ผมลงทุนซื้อคอมมาเพื่อที่จะมาช่วยงานบำเพ็ญของ แพทย์ธรรมโดยตรงเลยครับ
ใช้
ตอนนี้ผมก็
ไม้กวาดของเราเนี่ยฮะ
การตั้ง password เนี่ยต้องตั้งตัวเลขอย่างน้อย8ตัวนะครับ
คือเราไปเด็ดมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะนั่งมานั่ง
อย่างน้อยต้อง 8ตัวมีทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวหนังสือ
ฉีกอันเล็กๆก่อนพอฉีกอันเล็กๆเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมานั่งตั
ตัวหนังสือเนี่ย
ดจุกมัน
ไม่ควรที่จะเรียงกัน
ตั ดตรงเนี้ย
นะครับอย่าสลับกันมานะครับ
ตัดตรงนี้ออก
เราจะพิมพ์ password
ตัดตรงนี้ออกนี่
ด้านบนนี้นะครับ1ครั้ง
ตัดตรงนี้ออกให้มันเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จเราก็ต้องนั่งวัดว่า
นะก็จนกว่าเลข ตัวหนังสือสีส้มนี้มันหายไปก็คือว่ามันถูกต้องตามกติกา
ความยาวของไม้กวาดเท่าไหร่ นะคะ เพื่อ
เราก็พิมพ์ password
อันนี้
อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับจากนั้นก็
เราก็คัดเกรด คัดความสูง
กด
แล้วเสร็จพอเราก็มัดเป็นกำๆตัวเนี้ย
เมื่อกด continue
เราก็จะ
เราก็จะเข้ามาสู่ระบบของ Zoom ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ
ตะปูเราก็จะ
เมื่อเราสะดวกในการเข้าใช้ครั้งต่อไปให้กดบันทึกรหัสผ่านด้วยนะครับ
ไม้นี่อันนี้เป็นหั วที่มัด แต่พอเราก็
เพียงเท่านี้ครับการลงทะเบียนก็เสร็จสิ้นแล้วครับ
เอา อันเนี้ยมาทำให้มันรอบ
ขอทุกท่านนะครับลองทำดูนะครับแล้วก็
เสร็จแล้วก็มั ดเสร็จ
มีความสุขกับการใช้ซูมในการหา
เป็นอันหนึ่งเป็นอันใหญ่อันหนึ่งเสร็จพอจะมีลูกย่อย
หรือใช้ประโยชน์ต่างๆพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
ครับผมนี่นะครับคือเริ่มต้นนะเราต้องมีอีเมลแล้วก็มี
ทฤษฎี
รหัสผ่านเองก่อนนะครับ
เสร็จพอเราก็มัดเป็นแบบนี้
ครับแล้วนี้
เพื่อ
พอเราผ่านตรงนั้นปุ๊บทีนี้เราก็
พอเราอย่างนี้เสร็จใช่ไหมฮะ พอเรามัดตรงนี้เสร็จ
มา เราก็ไปส่ง
เราก็จะมีตัวนี้เป็นลูก
อีเมลให้ที่ นัดห้องสื่อที่อยู่ปากน้ำนะครับ
ออกมาเป็น 6
ทีนี้ก็ลองดูคลิปอันนี้เป็นของ
เป็น 5 ไว้อย่างนี้แล้วเราก็มัด
ค่ะหลังจากที่เรา
แบบนี้ แล้วฝั่งนี้เราก็ได้อีก 5
นำอีเมลที่ส่งให้ทีมสื่อเพื่อ add เข้าระบบ Zoom แล้วนะคะ
ก็คือเราจะต้องทำอันเนี้ย
ให้นำอีเมลนั้นไปลงทะเบียนตาม
แบบนี้ 50อันและอันใหญ่อันหนึ่ง
ที่ได้ส่งไปก่อนหน้านี้นะคะ
เพื่อมาประกอบเป็นไม้กวาด
หลังจากที่เรานำอีเมลที่ส่งให้ทีมสื่อ
1อัน แล้วเราค่
add เข้าระบบ
อยมัด
Zoom
คือหลักประกอบ
แล้วใช้อีเมลเดียวกันนี้
อย่างเงี้ยค่ะ
ลงทะเบียนในระบบ Zoom เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าสมมติอย่างนี้ เรามัดเสร็จแล้วก็มาประกอบกันอย่างนี้
ให้เรากดแอป Zoom ขึ้นมานะคะแล้วก็กด
เป็นแบบนี้อันหนึ่ง
Sign in ค่ะ
เสร็จพบ
แล้วก็ใส่อีเมล
เราก็จะเอาอันนี้มาใส่ อันนี้มาใส่
ที่เราลงทะเบียนในระบบ Zoom นะคะ
อันนี้มาใส่ เป็น 5อัน
ซึ่งเป็นอีเมลอันเดียวกันกับที่ส่งให้
ฝั่งนี้ 5อัน 5อันเสร็จ
ทีมสื่อ add เข้าระบบซูมนะคะ
ฝั่งนี้ก็5 อัน 3
ก็นำอีเมลนี้มาใช้ sign in ค่ะ
4
แล้วก็
5อันนี้ได้4อันนี้ขาด 5ก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเป็นไม้กวาด1อัน
ใส่ password ที่เรากำหนดขึ้นมานะคะ
คือลักษณะนี้ก็คือประกอบแบบนี้
password นี้เราจะได้จากขั้นตอนที่เรา
แล้ว เราก็
ลงทะเบียนในระบบซูมนะคะ
มัด ให้ทั้งหมดเนี่ยให้มันอยู่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ แต่การมัดยังมัดไม่เป็นนะคะเดี๋ยวรอครูนะคะ
อันนี้คือหน้าตาที่เรา sign in เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตว่าจะมี
เดี๋ยวครูเขาจะมาสอนนักเรียนนะคะแต่รู้หลักการว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ
รูปโปรไฟล์ของเราอยู่บนขวามือตรงนี้นะคะ อันนี้คือ sign in สำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ว
พอเข้าใจไหมวะ
การจะเข้าซูมเนี่ยสามารถเข้าได้สอง
ไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ยีก็ไปทานข้าว
อืมอ้าวจะเอาเสร็จเลยเหรอคะ
ฮะ
จะเอาเสร็จก่อนเหรอคะ
หมายถึงรอบสุดท้าย รอบออเดอร์ผ่านไปแล้ว
อ๋ออาเขากินแล้วแล้วน้องล่ะคะ
ผมยังไม่กินเลย
น้องยังไม่กินมีความต่างกันตรงนี้นะคะยังไม่กินก็กินแล้ว นายกินข้าวมาหรือยังคะ
โอ้นายกินข้าวอร่อย
น้ำยังไม่ได้กินเลย
น้ำยังไม่เอาหิวน้ำไหมล่ะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อืมอันนี้จะขุดหลุมนี้เสร็จแล้วพักหรือยังไงคะ
ใช่ก็สู้ต่อไปก่อน
อืม
สู้ให้มันเห็นก่อนว่าเราไม่ได้แค่ไหน
คือตีป๊อกเลยอย่าให้หมด
คนมันอ่อยมันก็อ่อยหมดเลยหิวข้าวหิวน้ำ
อ่า
แต่เราไม่ใช่ว่าเราไม่กินนะ เราก็จะดูบารมีเราด้วย
เล่นแล้วหมด
อืม
คนเรามีบารมีไหม
ป๊อกเลย ไม่มีกำลัง
อืม
เราไม่ได้อยากได้
ไม่ได้
ความเห็นใจจากคนอื่นหรอกแต่เราก็เช็คตัวเราด้วยไง
อืม
ส่วนต้องใช้แค่ไม่เกิน
เราจะได้ไม่กลางครับงั้นเอ้ยเธอทำไมไม่เอาน้ำมาเข้าไม่ให้ฉัน
อืม
มันก็จะ
ปัญหาร่างกาย
มีในใจอยู่แล้วแหละไม่คนเรา
อืม
เราก็ต้องเช็คบารมีเราไม่ใช่ว่ามาทำงานกับหมู่ส่วนมากมันจะคิดว่า
นี่แสดงว่าทำไม่ถูกต้อง
เสียสละทำงานฟรีใช่ไหมต้องได้ ข้าวผ้ายาบ้านแบบเลิศหรูใช่ไหมความจริงต้องตัดตรงนั้นทิ้งเลย มันอาจจะไม่ได้ก็ยังได้เลย
อืม
ต้องคิดให้มันขาด
อืม
แต่คิดให้ขาดอีกอาจจะตายยังได้อย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาเราก็เรียกว่าตายในสนามรบ
อืม
เนี่ยคุณดินอยู่เนี้ยมันบอกว่าหิวข้าว
อืม
อ้าวพอกินข้าวเสร็จมันก็ไม่มีแรงมาทำงาน
อืม
แล้วหิวข้าวมีจริงไหมล่ะ
อืม
ก็แปลว่ามันกินด้วยกิเลสใช่ไหม
อืม
ถ้ากินเสร็จก็มาทำงานได้สิ
แต่กินยังไม่
แค่นี้เราก็รู้แล้ว เราไปกินตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
กินพอยมัน
นี่มันเป็นงานที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หมดแล้วหมดเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ขุดตรงนี้ก็หมดแล้ว เราจะเห็นกิเลสเราตรงไหนใช่ไหมถ้าเราไม่สู้ตอนเนี้ย เราก็อะไรนะ จะอายุน้อยอายุมากไม่เกี่ยวหรอกอายุมากก็ เสพกิเลสไปอายุน้อยก็ชมช่วยได้เยอะ
อืม นี่
ค่าเท่ากันแหละใช่ไหม ไม่อยู่ที่อายุ อยู่ที่เรา
สภาวะของนายนะคะ
ใจครับผม
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อันนี้จะรอขุดหลุมนี้จบแล้วภาวะใช่ไหมคะ
ก็ขุดไปเรื่อยก่อนครับไม่น่าจะจบครับ
อืม
ให้ได้ประมาณนึงให้ได้เป็นรูปแบบอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็กินข้าวมื้อครึ่ง
อืม อืม
ถึงว่ากินมื้อหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็กินผลไม้อะไรนิดนึงครับ
อืม
ก็ ละกิเลสนะพี่พอละกิเลสแล้วใจมันก็เบิกบานขึ้น
อืม ค่ะ
ละกิเลสจิตมันก็สะอาด
อืม
แล้วเราจะทำอะไรก็ไม่มีกิเลสมากวน
สู้กิเลสได้แล้วอืม
สู้กิเลสได้มีพลัง
ค่ะ
เพราะว่า กิเลสมันลดน้อยลงมันก็ ใจมันก็เร็ว เจอภาษาอะไรก็ เร็ว
อืม
<laughs> มีความสุขอะพี่คล้ายๆว่า
คือเร็วคือทายทุกข์เร็ว
คลายทุกข์เร็วไม่เหมือนกับว่าเมื่อก่อนนี่มันจะงุนงานงุนงาน
อืม
ฟุ้งซ่านกับมันไปกับมันนะครับ
อืม
เราก็ทำให้ กิเลสมันลดลง รวบรวมมาให้เป็นหนึ่ง ให้มันเป็น เหมือนกับว่าอาจารย์เคยบอกว่า อะไรนะเอาพลังงานกิเลสมาทำงานมันก็ จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่ากิเลสมันตัวกินพลังงาน
อืมอย่าให้พลังเสียไปกับกิเลส
เนี่ยเสียกิเลสเยอะ
อันนี้น้องภู
เมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่ามันก็เสพไปเพราะว่าความสุข อยากจะได้ความสุขนั้นมา
อันนี้น้องภูทำได้แล้ว
ก็บางเรื่อง
<laughs> ก็ตามลำดับนะคะ
ตามลำดับเป็นเรื่อง ก็
ก็ดีอยู่
มีอาผู้ใหญ่เนี่ยเป็นแนะนำที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
เราก็เลย ง่ายขึ้น ก่อนก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
วิบากเรื่องศีลเรื่องอะไร คิดว่ายากครับ
อืม
ยังเด็กๆอยู่จะไม่รีบปฏิบัติทำไมไม่รู้
อืม
ชีวิตยังเสพสุขได้เยอะ อาจารย์ก็พูดประมาณนะชีวิต
อืม
อะไรนะ อายุยังน้อยยังทำชั่วได้เยอะ
<laughs> เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะ
ใช่ อยู่ด้วยจะไปทำชั่วมาทำดีครับ
อืม
หรือสองอย่างนี่ ก็ทำชั่วก็จะไป ก็มีแต่ต่ำลง ทำดีก็มีแต่พลังเพิ่มขึ้น พิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว
ไม่ต้องแบบว่าโฆษณาแล้ว
<laughs> ปัจจตัง อนุโมทนาค่ะ
ครับ